โดนเจ้าของร่วมแย่งที่ดินสิทธิตามกฎหมายที่จะต้องรู้ หลายคนนะฮะมีชื่อเป็นเจ้าของร่วมกันในที่ดินนะฮะไม่ว่าจะเป็นตกทอดทางมรดกมาหรือมีการซื้อหามาใส่ชื่อร่วมกันบ่อยครั้งที่เกิดปัญหาว่าการจะใช้ที่ดินการจะนำออกจัดสรรหาประโยชน์หรือการที่จะแบ่งทรัพย์มรดกเกิดปัญหาเยอะมาก ล่าสุดมีโทรปรึกษาทนายอานนท์เข้ามานะฮะเป็นตระกูลดังเลยนะว่ามีการแย่งทรัพย์มรดกจากตระกูลไม่ยอมแบ่งให้พี่ให้น้องแต่ก็ไม่กล้าเปิดเผยนะฮะเป็นตระกูลใหญ่เลย ทีนี้ในส่วนของการที่เป็นเจ้าของร่วมนะฮะกฎหมายเนี่ยมีการกำหนดสิทธิ์ไว้เลยนะฮะไม่ว่าคุณจะใช้ไม่ว่าคุณจะเอาไปครอบครองจำหน่ายจ่ายโอนหรือแม้แต่กระทั่งขอแบ่ง ซึ่งสิทธิ์ของเจ้าของนะฮะตามหลักกฎหมายกำหนดไว้เลยสิทธิ์ตัวแรกนะฮะในการที่จัดการทรัพย์สิน โดยปกติต้องจัดการร่วมกัน เว้นแต่เจ้าของ ร่วมเนี่ยมีหลายคนกฎหมายให้ถือเสียงข้างมากไม่ว่าจะเป็นการนำไปจัดสรรทำประโยชน์ให้เช่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะโดยปกติก็จะต้องจัดการด้วยเสียงข้างมากถ้ากรณีหลายคนหรือถ้าไม่หลายคนก็ต้องจัดการร่วมกันนะฮะสองก็คือการต่อสู้บุคคลภายนอกเจ้าของร่วมมีสิทธิ์ในการต่อสู้บุคคลภายนอกลำพังเลยครอบไปถึงเจ้าของร่วมคนอื่นไม่ต้องได้รับความยินยอมสู้ได้ทันที อย่างที่3คือใช้ทรัพย์สิน ปกติเจ้าของร่วมสามารถเข้าไปใช้เข้าไปอยู่อาศัยหรือปลูกสร้างทรัพย์ที่ตัวเองจะอยู่เนี่ยได้นะฮะแต่ถ้ามีเจ้าของหลายคนเข้าไปอยู่ในที่ดินก็ต้องแบ่งกันถ้าแบ่งไม่ได้ก็ต้องฟ้องให้ศาลกำหนดส่วนนะฮะในการที่จะเข้าครอบครอง ทีนี้สิทธิ์ในการจำหน่ายส่วนของตน ตรงนี้กฎหมายก็กำหนดเหมือนกันนะฮะว่าในการที่จะขายส่วนของตนนี่ขายได้แต่ต้องขายสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของร่วมแต่การที่คุณจะไปทำสัญญาซื้อขายที่ดินขายแปลงนั้นทั้งหมดเกินส่วนของตัวเองไม่ได้สัญญาเป็นโมฆะเนื่องจากเจ้าของร่วมคนอื่นเขาไม่ได้ให้ความยินยอมด้วยนะแต่จะขายสิทธิ์การมีชื่อเป็นเจ้าของร่วมขายได้ทันทีหรือจำนำจำนองเฉพาะส่วนที่ตนเองเป็นเจ้าของร่วมทำได้นะฮะแต่จะขายทั้งหมดไม่ได้ ทีนี้สิทธิ์เกี่ยวกับการได้ดอกผลนะฮะการได้ดอกผลถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยนะฮะว่าในการที่คุณจะเอาไปจัดสรรหารายได้ใช้ประโยชน์อะไรก็แล้วแต่เกิดดอกผล เจ้าของร่วมทุกคนต้องได้สิทธิ์ในการได้รับดอกผล การที่บุคคลใดเอาทรัพย์สินไปประโยชน์ส่วนตัวนะฮะไม่ยอมแบ่งเจ้าของร่วมคนอื่นเจ้าของร่วมคนอื่นๆสามารถที่จะฟ้องร้องให้คุณส่งมอบดอกผลแห่งทรัพย์ตรงนั้นได้นะฮะไปเอาคนเดียวไม่ได้เผลอๆอาจจะโดนข้อหายักยอกทรัพย์ด้วยนะฮะ ส่วนสุดท้ายนี่คือว่าเป็นการมีสิทธิ์ที่จะเรียกให้แบ่ง นะฮะเรียกให้แบ่งเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของร่วมคนอื่นนะฮะแบ่งได้ตลอดเวลาไม่ได้มีอายุความตราบเท่าที่คุณมีชื่อร่วมคุณฟ้องแบ่งได้ตลอดเว้นแต่ว่ามีสัญญาห้ามแบ่งหรือวัตถุประสงค์ของ การเป็นเจ้าของร่วมห้ามแบ่งหรือในเวลาไม่ควร วัตถุประสงค์ยังไงก็คือเป็นการซื้อที่ดินมาเพื่อใช้เป็นทางเข้าออกคุณจะไปแบ่งส่วนเอาไปขายไม่ได้นะฮะหรือในเวลาอันควรซื้อรถมาวิ่งหารายได้แต่ยังไม่ทันได้วิ่งคุณจะขายเลยตรงนั้นถือว่าเป็นการแบ่งในเวลาที่ไม่สมควรกฎหมายอาจจะยังไม่ให้แบ่งได้นะฮะส่วนการแย่งการครอบครองปรปักษ์ของเจ้าของร่วมอันนี้ปัญหาหลักเลยนะฮะหลายคนเกิดระแวงว่าจะมีการเอาไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวแย่งสิทธิ์แย่งส่วนของคนอื่น หลักของการเป็นเจ้าของร่วมนะฮะการที่ครอบครองทรัพย์ซึ่งยังไม่มีการแบ่งสรรปันส่วนเป็นเขตที่ชัดเจนกฎหมายสันนิษฐานว่าเป็นการครอบครองร่วมแทนเจ้าของร่วมคนอื่นนะฮะการที่คุณจะแย่งสิทธิ์คุณจะต้องบอกเจ้าของร่วมทุกคนนะฮะเป็นหนังสือก็ดีหรือแสดงออกโดยปริยายว่าฉันจะแย่งแล้วนะนั่นแหละถึงจะเป็นการแย่งการครอบครองปรปักษ์ในที่ดินของเจ้าของร่วมคนอื่น แต่ตราบใดที่ยังไม่มีการแบ่งสรรปันส่วนเป็นเศษเป็นเขตเป็นสัดส่วนเป็นอะไรชัดเจนอะไรเนี้ย จะถือว่าคุณครอบครองแทนเจ้าของร่วมคนอื่นๆนะฮะจะไม่มีสิทธิ์ที่จะไปอ้างถึงการแย่งการครอบครองปรปักษ์ได้นอกจากนั้นถ้าคุณไม่เปลี่ยนเจตนาคุณไม่ได้สิทธิ์ในการแย่งปรปักษ์เลยดังนั้นใครเป็นเจ้าของร่วมในที่ดินต่อไปใช้สิทธิ์ให้เต็มที่ระวังให้ดี